บอกเลยว่าดีมาก ถ้าคุณคาดหวังกับเรื่องกล้องเนี่ย และแทบไม่ต้องใช้โหมดอะไรช่วยเลยครับ ถ่ายปุ๊บ เสร็จโพสต์ลงภาพสวยจริงเนี่ยเอาไปเที่ยวปีใหม่มาเนี่ย เจ๋งระดับ ถ้าให้คะแนนเต็ม สิบ ผมให้ประมาณ เก้า ถือว่ากล้องทำมาได้ดีมากๆครับ อ่ะ ไปถ่ายร้านกาแฟมาเป็นยังไงบ้าง เนี่ยไปถ่ายมาจากเขาใหญ่นะครับ อุณหภูมิฟ้ามันไม่เหมือนเดิม แต่ถ่ายเทียบกับ เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra เนี่ยผมบอกเลยว่ามันสวยมาก โอ้ boost ฟ้ามาได้ค่อนข้างดี ถ้ากล้องหลังเนี่ยทำมาค่อนข้างดี
I wanna take you to a place not very far from here.
สวัสดีครับ คุณผู้ชมพบรีวิว Samsung Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด FE วางขายด้วยกัน สี่ สี ในมือนี่คือสี Olive มีสี Lavender คือสีม่วง สี White สีขาว แล้วก็สี Graphite นั่นก็คือสีเทานั่นเอง สีเทาดำๆนะฮะ ราคา สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ในราคานี้เนี่ยถ้าสั่งซื้อตั้งแต่วันที่วันนี้แหละ ถึงวันที่ สิบ มกราคม จะได้สิทธิ์เหมือนกับลดราคาอัปเกรดจาก Storage หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เป็น Storage สองร้อยสิบหก ทันทีอืมเป็นไงล่ะ ไปอเมริกาบ่อย แล้วเท่านั้นยังไม่พอ ยังมีสิทธิพิเศษ เอาไปแลกกับ Galaxy Gift คุณจะไปแลกซื้อ Galaxy Buds สอง ในราคาแค่พันเดียวเท่านั้น ได้หูฟังมาด้วยเป็นหูฟังเข้ากับ Ecosystem ของ Samsung ได้เป็นอย่างดี สิ่งแรกที่สัมผัสมากับตัวนี้นะครับ เมื่อเทียบกับ เอส ยี่สิบ FE ตัวที่แล้วนั่นคืองานประกอบที่ดีขึ้นเยอะมาก รู้สึกแน่นกว่าเดิมเยอะจริง ๆ ง่ายๆ เรียบๆ มันจะดูเป็นแนวนั้นมากกว่า มันไม่ได้ดูว่าแพงหรือไม่แพง แต่มันดูว่าเรียบ แต่ถ้าเป็นสีดำอาจจะดูว่าเท่เรียบประมาณนี้นะครับ ตัว เอส ยี่สิบเอ็ด FE เนี่ยฝาหลังเขาจะเป็นโพลีคาร์บอเนตเรียกว่ามันโอเคกว่า เอส ยี่สิบ FE ละกันนะครับ ดีกว่าเหมือนงานประกอบเลยมันแน่น แต่ว่าเวลาคุณเคาะอะไรเงี้ยมันจะมีบ้างชั้น gap นิดหน่อย แต่ถ้าเวลาคุณใช้ธรรมดาเงี้ยมันรู้สึกแน่นเลยใครจะไปใช้แล้วเคาะไปด้วยบ้าหรือเปล่าไม่ใช่กองนะฮะถือว่าดูดีกว่าเดิมเยอะมากนะครับ แล้วก็ถ้าเรามองถึงข้อดีของมันเลยก็คือเขาทำน้ำหนักตัวได้เบาจริงๆฮะในขนาดหน้าจอ หกจุดสี่ และแบต สี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กรัมเท่านั้น นี่คือข้อดีของฝาหลังที่เป็นพลาสติก และอีกอย่างหนึ่งเวลามันตกมันอะไรพังเนี่ยถ้าเป็นฝาหลังที่เป็นกระจกเนี่ยคุณจะเสียการเปลี่ยนที่ค่อนข้างจะแพงมากนะแล้วบางอย่างเนี่ยมันต้องรอนานเวลารอเปลี่ยนเนี่ยรอนานมาก มันต้องมาต้องเป่าต้องแงะต้องแกะออกกระจกถ้ามันแตกอะไรเงี้ยละเอียดอะไรเงี้ยมันต้องเปลี่ยนแพงหลายพันถึงขั้นหลักหมื่นเนี่ยขอบข้างเนี่ยจะเป็นเรียบขนานกันเลยนะครับ จะไม่เป็นแบบเล่นเว้าลึกอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ประกบขอบข้างจะเป็นขนานแบบนี้แล้วก็ประกบมาแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นตัวเลือกดีกว่า เอส ยี่สิบเอ็ด เนี่ยจะเปิดราคาจะอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย ถ้ารุ่น สองร้อยห้าสิบหก ก็จะอยู่ที่ สองหมื่นหกพันเก้าร้อย แต่พอเป็น เอส ยี่สิบเอ็ด FE เนี่ยพอคุณซื้อในราคา สองหมื่นสองพันเก้าร้อย มันจะได้อัพความจุขึ้นเป็น สองร้อยห้าสิบหก กิก มันจะต่างกันอยู่หลายบาทมาก ถ้าคุณซื้อเว็บ Samsung นะ แล้วคุณเอาสิทธิประโยชน์ไปซื้อหูฟัง Galaxy Buds สอง อะไรพวกเนี้ย โดยส่วนตัวผมว่าถ้าซื้อตามโปรโมชั่นแล้วไม่เกินหมดเขตวันที่ สิบ เนี่ยนะ คุณได้ Samsung Care Plus คุณได้สิทธิที่เอาไปแลก Galaxy Buds สอง คุณได้อัปเกรดความจุขึ้นเนี่ย ผมว่ามันคุ้ม ในราคานี้ผมว่ามันคุ้มนะ ส่วนตัวผมนะครับ แต่ถ้าใครบอกเฮ้ยซื้อช้อปปิ้ง Shopee อะไรเงี้ย คุณก็ต้องดูอีกทีนึงว่าถ้าตัวนี้มันไปลงแล้วมันได้โค้ดได้อะไรเนี่ย ถ้าเป็น เอส ยี่สิบเอ็ด เนี่ย สิ่งที่ไม่ได้เหมือนตัวนี้คือแบตเขาน้อยกว่าค่อนข้างเยอะครับ แบตตัวนั้นอยู่ที่ สี่พัน จอก็เล็กกว่า บางคนไม่ได้ชอบจอเล็กขนาด เอส ยี่สิบเอ็ด อ่ะแต่จะชอบจอใหญ่ประมาณ หกจุดสี่ หกจุดห้า นิ้ว ใครที่แบบชินจอประมาณนี้มันกำลังพอดีในการดูหนังเนี่ย ก็จะมาจับตัวนี้แทน ก็จะได้แบตที่เยอะขึ้น แบตเตอรี่จะอึดกว่า เอส ยี่สิบเอ็ด ค่อนข้างเยอะ แล้วก็กล้องหน้า เอส ยี่สิบเอ็ด จะเป็น สิบ ล้าน ตัวนี้จะเป็น สามสิบสอง ล้าน ซึ่งจะถ่ายได้ใกล้ๆเคียงกับตัวนี้เลย มันเป็นตัวเลือกมากกว่า มันไม่มีแบบใครมาแทนกัน อยู่ที่ว่าคนใช้มากกว่านะครับ และถ้าเอา เอส ยี่สิบเอ็ด FE ตัวนี้ไปเทียบกับ เอส ยี่สิบ FE เอส ยี่สิบ FE จะมีความหนาอยู่ที่ แปดจุดสี่ มิล และหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ตัวนี้ลดหน้าจอมา ศูนย์จุดหนึ่ง นิ้ว แต่ทำ Dimension ได้ดีมาก นั่นคือความบางแค่ เจ็ดจุดเก้า และหนักแค่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ซึ่งเวลาผมถือใช้งานเนี่ย ถือว่าสะดวกมาก ๆ เลยทีเดียว Dimension รอบเครื่องเนี่ย ก็คล้ายกันเลยกับ เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra ไมค์ด้านบน หนึ่ง ตัวตรงนี้ แล้วก็มีตรงช่องของให้เสาอากาศมันรับสัญญาณได้ดีเนี่ย ก็มี หนึ่ง อันเหมือนกันนะครับ ด้านซ้ายตัว เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra จะมี สอง ขีด แต่ว่าตัวนี้จะมีขีดหนึ่งเนาะ ด้านล่างก็มี สอง ขีดเหมือนกัน แล้วก็แทบจะเหมือนกันเลยก็คือช่องใส่ซิมจะอยู่ด้านซ้ายมือตรงนี้ อันนี้ไมค์ตัวหนึ่ง แล้วก็ Type C ตรงนี้รองรับแบบ ยี่สิบห้า วัตต์ ซึ่งก็ไม่ได้แถมมาในกล่อง คือเขาไม่แถมมา แต่ถ้าไปซื้อในโปรโมชั่นเนี่ย ก็จะมีสิทธิ์แลกซื้อตัวหัวชาร์จที่เป็น ยี่สิบห้า วัตต์เลยของเขา ด้านซ้ายมือ ด้านขวามือดิ เออเขามาใส่ด้านขวามือเป็น หนึ่ง ขีด แสดงว่ามันมีพอๆกัน แต่ไมค์เนี่ยมี สอง ตัวนะครับคุณผู้ชม แฟลชหนึ่งดวงด้านหลัง แล้วก็สิ่งที่ผมชอบมากๆของตัวนี้ก็คือถ้าเกิดคุณจับ เอส ยี่สิบเอ็ด Series มันจะมีความคมตรงนี้ใช่ไหมแต่พอมันเป็นตัวนี้เนี่ยมันจะดูแบบ soft ลง เวลาคุณมีเอามือไปเลื่อนผ่านเลื่อนอะไรเนี่ยมันจะไม่แบบไปบาดไปอะไรเนี่ยนวลไปหมดทั้งเครื่องนะครับนี่ถือว่าการจับถือที่ค่อนข้างให้ feeling ที่ดี แน่นไม่หนาจนเกินไป ไม่หนาจนเกินงาม ถือว่าดี อันนี้ dimension ผมให้เลยนะครับดี น้ำหนักตัวก็ดีงามกับแบต สี่พันห้าร้อย แล้วก็ได้มาประมาณนี้ แล้วก็ช่องตรงนี้เหมือนกันกับตัว เอส ยี่สิบเอ็ด Series นะครับ ใส่ได้ สอง Nano SIM แล้วก็ไม่สามารถใส่ micro SD card ได้ หันมากล้องหน้าคล้ายๆตัวเดิม สามสิบสอง ล้าน แต่ว่าตัวนี้เหมือนปรับการถ่ายหน้ามาไม่ให้มันเป็นซอมบี้เหมือนเดิม อันนี้ถือว่าโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวชอบไม่ชอบไปว่ากันอีกทีนะ สามสิบสอง ล้านพิกเซลกล้องหน้านะครับ แล้วก็สามารถอัดวิดีโอได้ โฟร์ เค หกสิบ frame rate กันเลยทีเดียวนะครับ ในราคานี้ผมถือว่าเขาให้มาจัดเต็มนะ กล้องหลัง สาม ตัว เลนส์หลัก สิบสอง ล้านพิกเซล ตัวนี้มี โอ ไอ เอส ในตัวคือกันสั่นแบบ mechanic เลยในตัวนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมีขนาดเท่ากับ เอส ยี่สิบเอ็ด Plus เลย แล้วก็ Ultra Wide เป็น สิบสอง ล้านพิกเซล หนึ่งร้อยยี่สิบสาม องศา แล้วก็ telephoto แปด ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสี่ ก็เหมือนเหมือนกับ เอส ยี่สิบ FE การอัปเกรดจอจาก เอส ยี่สิบ FE จากตัวนั้นเป็น Super AMOLED ตัวนี้เป็น Dynamic AMOLED ทู เอ็กซ์ Peak Brightness สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย nit ในการใช้งานปกติทั่วไปผมได้เอาไปถ่ายรูปกับ เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra ที่ถือประจำเนี่ย พบแว่พบว่า มุกแค่นี้ก็เอานะ การใช้งานกลางแจ้งสว่างมากๆ สว่างโคตรเลยนะครับซึ่งไอ้พันสองเนี่ยผมดูไม่ต่างว่ามันต่างกันยังไง แต่พอไปดันจอสุดแล้วไปถ่ายในร้านกาแฟคาเฟ่คาเฟ่อย่างเงี้ยผมว่ามันเอาอยู่มากๆ ซึ่งจอใน rate ราคาเนี่ยผมว่ามันสุดแล้วเป็น Dynamic ด้วย ทู เอ็กซ์ ซึ่งตัวนี้รองรับแบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ Touch Sampling อยู่ที่ สองร้อย สี่สิบ เฮิร์ตซ์ ก็ทำงานได้ดีแต่มันจะไม่มี Adaptive นะครับ ใช้งานทั่วไปดู YouTube Netflix ไม่ต่างกับตัวท็อป คล้ายๆกันเลย feeling การพกการ touch เนี่ยแจ่มแมวมาก รวดเร็วติดมือ และตัวนี้ให้กระจกเป็น Gorilla Glass Victus ซึ่งอัปเดตมาจากเดิมแล้วนะครับ ก็คือท็อปสุดก็คือใช้กระจกตัวเดียวกับซีรีส์เนี่ย เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra เลยเป็นกระจกที่แข็งแรง แล้วตัวนี้ก็มาพร้อม Android สิบสอง ตัวใหม่ล่าสุด One ยู ไอ สี่จุดศูนย์ นะครับ สิ่งที่มันมันได้เปรียบมันโอเค แล้วก็ตามฉบับของ เอฟ อี ครับ รองรับชาร์จ Wireless สิบห้า วัตต์ เท่านั้นยังไม่พอชาร์จเป็น Reverse Reverse Wireless Charge กับนาฬิกาได้นี่เอานาฬิกามาเนี่ยถอดใส่มันก็ชาร์จ ทีนี้ในการใช้งานแบตเตอรี่ทั้งวันในการเล่นโซเชียลเนี่ย ถ้าเล่นแบบ ห้าจี อย่างเงี้ยนะครับ ถ้าออกไปประมาณสัก สิบโมง เล่นไปถ่ายวิดีโอถ่ายรูปไปด้วยและระหว่างวันกลับมาเหลืออยู่ สองทุ่มเนี่ยจะหมดละ ถือว่าอึดไหมผมว่าถ้าเทียบกับมือถือสมัยนี้ไม่ได้ว่าอึดมากครับ ในเกณฑ์กลางๆมากกว่า ถือว่าวันหนึ่งเอาอยู่ไหมผมว่าเอาอยู่นะครับ ในกรณีใช้แบบนี้ ถ้าเล่นเกมก็จะได้ประมาณหกโมง และเดี๋ยวเราไปดูใน part ของการเล่นเกมครับ เล่นได้ดีไม่แพ้ เอส ยี่สิบเอ็ด เอส ยี่สิบเอ็ด Series หรอก อ่ะ ไปดูครับ อาร์ วี บันทึกหน้าจอแบบ ปรับกราฟิกสูงสุดนะครับ ถ้าเล่นธรรมดาเนี่ย สบายๆ ชิวๆอยู่แล้ว แต่นี่ เรามากับ กับเพื่อน <laughs> ก็จะมี frame rate ตกลงบ้างครับ ห้าสิบแปด ห้าสิบเจ็ด แต่ถ้าเล่นโดยไม่อัดหน้าจอก็ หกสิบ หกสิบเอ็ด ปรับสูงกันเนาะ เฮ้ย เอาเอาเอา นี่ได้คิว ตัวผมมันเขียดตาปาดเลยครับผม เนี่ย skill เนี่ยมัน stun ไม่ได้นะ ไม่ได้เล่นนานมันทำอะไรได้บ้างเนี่ย เฮ้ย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 เอาดิ โอ้ว้าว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 ล่วง นี่ไง อย่างเท่ บวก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  เนี่ยเวลาบวกก็เยอะก็ห้าสิบหกอะไรเงี้ยครับ นี่ห้าห้ากราฟิกสูง นี่ last shot เข้าไปดิ มาดิ โอ้โห อย่างเมามัน โอ้ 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 จอส จอส อืม มันก็โหดเหมือนกันนะเนี่ย โอเมก้า โอ้ ชนะฮะ ก็ลื่นๆครับ นี่สาธิตการหน้าจอให้ดูนะครับ จบเร็ว จบเร็ว ประมาณนี้ มาครับสำหรับเกม Asphalt ปรับสูงสุด กราฟิกสวย ลื่นเลย มีการกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กนะฮะ นิดนึง ต่อให้เข้าไปก่อนฮะ เพราะเราใช้ บี เอ็ม ดับเบิลยู แซด โฟร์ ครับ ไปครับ โอ้ย บินไม่ได้ฮะ ผมว่าเขาก็เล่นได้ลื่นๆนะครับ มันไม่ได้ แต่จะมีอาการแบบงิกๆนิดนึง มันอาจจะไม่ smooth แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่ว่า สบายสบายครับ เฮ้ย มี Civic ด้วย อาร์ เอส มันอาจจะไม่ smooth แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าก็ได้ครับ เก้าสิบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ เฮ้ย เฮ้ย เออ ล่วงฮะ ข้ามสะพานไม่พ้น ผมว่าจะไปซีเรียสอีกตอนหนึ่งตอนแบบไปอัดจออะไรเงี้ยเนาะเกมพวกเนี้ย ก็เล่นได้สบาย สีทองเลยนะ ไปแล้ว โอ้โห เหมือนเหมือน S เหมือน S ยี่สิบเอ็ด ซีรีส์นะครับ อ่าที่เกมจ๋าเข้าไป test มาครับ เดี๋ยว ให้เขาไป test กันอีกรอบหนึ่งครับว่ามันเป็นยังไง เพราะว่าตอนที่ test มามันดีไง แต่ว่าความร้อนก็จะขึ้นนะ เกมเนี้ยปรับสุดๆฮะ เนี่ยสามเจ็ด สามแปด สามสี่ ประมาณนี้แล้วกันสำหรับเกมนี้นะครับ เล่นได้สบายอยู่ ลื่นอยู่ แต่ว่าไม่ได้แบบ smooth ร้อยเปอร์เซ็นต์ Call of Duty ปรับสุดครับ ได้กราฟิก Very High แล้วก็ Frame Rate Max จะมีการโหลดไว้นิดนึงฮะ อ่า อืม มีอาการงุ้งยิงงุ้งยิงนิดหน่อยฮะ กราฟิกสูงสุดนะอันนี้ อันนี้นะ อันนี้ โอ้ยิงคนเดียวกันเอง sniper โฮโฮโฮอีหยัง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 โอ้โอ้เปลี่ยนกระสุนก่อนให้เพื่อนเราไปแทงแทน นี่ เราเรียกหมาไปสำรวจได้ด้วยนะ ภาพสวยมากนะครับ จอมันสวยอะ นี่ไงเข้าหัว ร้อยห้าสิบบาท ได้เงินกินรีเจนซี่ มีอาการหน่วงเล็กๆนิดเดียวครับ เพราะว่าด่านนี้มันกราฟิกเยอะมาก อันนี้เราปรับสุดๆเลยนะ โดยรวมเล่นได้ได้ได้ดีแล้วครับ ความร้อนเริ่มแผดมานิ้วนิ้วโป้งนี่นะครับ เพราะเล่นเกมติดต่อกัน โอ้ โอ้โอ้ โอ้โห นี่ไงหนู นี่ไงหนู อ่ะเกมนี้ ขึ้นไป สี่สิบเอ็ด นะครับ สามสิบเจ็ด ก็ถือว่าขึ้นไม่เยอะนะครับ ถ้าจะเล่นนานๆนะครับ แนะนำให้ปรับกราฟิกลงเป็นกลางดีกว่า เพราะว่าพอเราเล่นเครื่องมันเริ่มร้อนเนี่ย มันเริ่มจะแบบหน่วงๆนิดนึงนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเล่นแล้วพักอย่างเงี้ย จากที่ผมลองมานะ เล่นแล้วตาหนึ่งแล้วพักเข้าล็อบบี้อะไรเงี้ย มันมันก็ลื่นนะครับ ลื่น แต่ถ้าออกไปเล่นข้างนอกเนี่ยยังไงก็ต้องปรับกลางครับ พับ จี Team Deathmatch นะครับ ปรับเป็น เอช ดี แล้วก็ Frame Rate Ultra เมื่อกี้ปรับ เอช ดี อาร์ เล่นแล้วมันมัน งิ่งๆนิดหน่อย ฉะนั้นก็ปรับเท่าที่อันนี้คือ นี่ไงปรับแบบดีครับผมยิงตายเลยครับ ดอกเดียว โอ้โห ไม่ทันนะฮะ มาครับ คุณผู้ชม มันจะมีแบบอาการกิ๊ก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 อยู่นะครับ นี่ไง โอ้โหเราแบบดิจิตอลครับ โอ้โหสาด อะไรก็ไม่รู้ฮะ โอ้โห สไลด์มาทำไม โอ้โห นึกว่าเจอลาส อุ้ย สไลด์บ้าง ผมว่าทัชมันน่าจะเร็วกว่านี้นะเกมเนี้ย แต่ว่า โอ้ เรียบร้อยฮะ ชิวๆครับ ก็ขึ้นไม่เยอะนะครับ ตอนแรกคิดว่าน่าจะร้อนกว่านี้ด้วยซ้ำไป แต่ว่าแต่เดี๋ยวดูรอดูระยะยาวเป็นไงครับ แต่ก็เล่นเล่นใช้ได้เลย เล่นใช้ได้เลย ประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวไปรอดูแบงค์เกมจ๋า test เต็มๆอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าเป็นยังไงจะมีเกมอื่นๆอีกเยอะ ถ้าเล่นเกมแบบสามัญนะปรับสุดได้ แต่ว่าแนะนำให้ปรับแบบ default ของมันหรือปรับปานกลางจะดีกว่า จริงๆเขาฉลาดลดอุณหภูมิอะไรเงี้ยครับ แต่ว่า frame rate มันจะมีการกระตุก ฉะนั้นเราปรับไม่ให้เครื่องมันร้อนเนี่ยมันก็จะเล่นได้ลื่น อันนี้ก็แจ้งไว้เพื่อทราบนะครับ เรื่องกล้องถ่ายรูปครับ กล้องหน้าเนี่ยถ่ายออกมาได้ค่อนข้างดีทีเดียว คมชัดกว้างแต่ไม่ beauty เดี๋ยวเอารูปขึ้นมาให้แล้วกันนะครับว่าจะชอบแค่ไหน แต่ผมว่าก็โอเคครับ ถ้าสมมุติว่ามันถ่ายแล้วคมชัดมาก่อนแล้วไม่เพี้ยนเนี่ยเราโหลดแอปมาแต่งได้ ซึ่งถ้าเป็นผู้หญิงจะโหลดแอปเงยตูอะไรมาแต่งอยู่แล้ว ถ้ามันไม่คมเลยมันเบลออย่างเงี้ยรอไปทำต่อยากแต่เนี่ยกล้องมันคมชัด แล้วก็ contrast ไม่ได้เข้มซึ่งเข้มมันปรับยากมันก็ออกมาในแนวกลางๆเนี่ยผมว่าใช้ได้กล้องหน้าประมาณสักหกเจ็ดคะแนนผมให้เลยนะครับแต่ว่าถ้าจะให้การแต่ง beauty ที่สวยไหมซัมซุงไม่เก่งตรงนี้อยู่แล้ว กล้องหน้าประมาณนี้ถ้าเทียบกับ เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra ล่ะเป็นยังไงเดี๋ยวเอารูปขึ้นมาให้ดูผมว่ามันใช้ได้ในคนที่เล่นซัมซุงอ่ะเขาจะเข้าใจประมาณนี้นะครับ ส่วนลูกเล่นกล้องหน้ามีอะไร สามารถกด Single Take ในกล้องหน้าก็ได้ กล้องหน้าก็ได้นะครับ ถ้าเกิดคุณถ่ายแบบเพื่อนๆลงเนี่ยแบบให้เพื่อนๆแบบเก๊กเลยแบบโอ้รออย่างงี้โอ้ทำนู่นทำนี่ก็เป็น Single Take ก็จะเก็บได้หลายช็อต แต่ถ้าถ่ายวิดีโอมันก็ได้แค่วิดีโอครับ มา crop มันก็ไม่ได้ชัดอะไรแบบนี้ ฟีเจอร์ของรุ่นพี่ก็มีนะครับ ตั้ง สิบห้า วิกันเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็ใช้โหมดกลางคืนได้ทุกเลนส์เลยนะเลนส์กล้องหน้ากล้องหลัง ultra wide ประมาณนั้น ข้อดีของ Exynos Gen เนี้ยก็คือในเรื่องถ่ายรูปก่อน มันจะประมวลผลภาพมาได้ค่อนข้างสวยครับ อ่าเนี่ยคือข้อดีของมัน ถ่ายประมาณ สิบโมงเที่ยงอะไรพวกเนี้ยถ่ายไปเลย ก็ สิบ นาทีนี่คือร้อน แต่จริงๆ กล้องตัวมันร้อนหมด แต่ว่าต้องบอกว่าเออตรงนี้มันก็ร้อนเหมือนกัน กล้องหลัง สาม ระยะไม่มี macro นะครับตัวนี้ ถ่ายตัวหนังสือเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะถ่ายชิดๆ โอ้ไม่ได้ฮะ ต้องถ่ายประมาณเนี้ย ลองสแกนเอกสารดูครับว่าได้แค่ไหน มันได้ประมาณน่าเกือบสิบเซนนะ ถือว่าแบบเนี่ยมันก็ประมวลผลมา มันก็จะเบลอๆตรงขอบๆนิดนึงนะครับ เอางี้วิธีแก้คือสมมติว่าคุณถ่ายเลนส์หลักใช่ไหม มันจะอยู่ระยะเนี้ย ให้คุณกด tele ไปเลยครับปึ๊บ เห็นไหมอ่า เนี่ยกด tele เข้าไป มันก็จะอยู่ในระยะใกล้ แต่บางทีมันจะยุ่งยากที่ต้องมากดปุ่ม tele นี่คือวิธีแก้ปัญหาอะไรไป ก็จะถ่ายได้เอกสารเนี่ย พวกบิลสลิปอะไรพวกเนี้ยไม่มีปัญหาแต่คุณต้องมากด tele นี่คือวิธีแก้ โหมดอื่นๆมีอะไร super slow-mo มีมาให้บันทึกคู่ อันนี้ก็เอากลับมาแล้ว ตอนนั้นมีตั้งแต่สมัย เอส สี่ เนาะที่ผมทำรีวิวไป ก็กดตรงนี้ได้นะครับ เป็นคนละครึ่ง เวลาไปถ่ายไปถ่ายนู่นถ่ายนี่อยากเห็นหน้าตัวเองนะ ก็เป็นช่องเล็กๆก็ได้ เห็นไหมเป็นช่องเล็กๆ สลับก็ได้นะอ่าสลับเป็นอันนี้ช่องใหญ่ คุณภาพกล้องหลังบอกเลยว่าดีมาก ถ้าคุณคาดหวังกับเรื่องกล้องเนี่ยดีมากและแทบไม่ต้องใช้โหมดอะไรช่วยเลยครับ ถ่ายปุ๊บเสร็จโพสต์ลงภาพสวยจริงเนี่ยเอาไปเที่ยวปีใหม่มาเนี่ยจับเป็นเครื่องหลักนะครับ เอาไปเที่ยวมาทุกอย่างเลย กล้องเจ๋ง เจ๋งระดับแบบเอาเป็นว่าดีมากอะถ้าให้คะแนนเต็มสิบผมให้ประมาณเก้าถือว่ากล้องทำมาได้ดีมากๆ มันจะมีนิดนึงตรงเวลาถ่ายไฟอะครับ มันจะมีอาการฟุ้งนิดนึง เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมีวิธีให้ดูว่าทำยังไง แต่เดี๋ยวดูทีละรูปที่เราไปถ่ายมาก่อน ส่วนโหมดกลางคืนครับ ตัวนี้ทำออกมาได้ดีมากๆ คมชัดสีสวยนะครับ แล้วก็ลด noise ลดเบลอได้ดีมาก เพราะว่าตัวนี้ใช้ เอ ไอ Multi Frame Composition ก็คือรวม สิบสี่ เฟรมเป็น หนึ่ง ภาพ ฉะนั้นในการจบ หนึ่ง process เนี่ย มันจะใช้เวลาแค่ ห้า วิเท่านั้น ซึ่งบางรูปเนี่ย ถ่ายโหมดธรรมดา หรือถ่าย Night Mode เนี่ย แทบจะไม่ต่างกัน ไม่เกิน ห้า วิครับ เสร็จเลย ออกมาสวยคมดีมากๆครับ แล้วก็ ultra wide เนี่ยเหลือการจูนสีอีกนิดนึงให้มัน match กับกล้องหลักกล้องหลักอุณหภูมิมันจะออกเป็นโทน warm นิดนึงซึ่งผมชอบมากกล้องหลักอุณหภูมิมันออก warm นิดๆแต่กล้อง ultra wide มันจะออกฟ้าไปนิดๆเนี่ยปกติฟ้าของ Samsung เนี่ยจะเป็นอย่างนี้พอเป็น ultra wide ปุ๊บมันจะอมม่วงนิดนึงมันจะเป็นสีนี้ซึ่งวิธีแก้คือกดเข้าไปตรงนี้ ไอ้ตรงแกลเลอรี่เนี่ยก็ให้มาคล้ายๆรุ่นใหญ่ครับสามารถก๊อปฟิลเตอร์ได้เหมือนกันฟิลเตอร์เนี่ยก็ เก้าสิบเก้า ฟิลเตอร์ก๊อปไปเลยนะคุณอยากได้ฟิลเตอร์ไหนคุณก๊อปได้เข้ามาตรงนี้สิเนี่ยมันจะมีให้แก้ตรงนี้ใช่ไหมมาที่นี้แล้วก็ปรับอุณหภูมิเข้าใจไหมเนี่ยปรับอุณหภูมิ อ่าสีอ่อน เห็นไหมมาทางนี้มันก็จะเป็นฟ้าขึ้นอันนี้คือการแก้ไปก่อนเดี๋ยวผมจะบันทึก อ่าแล้วดูอันนี้ผมปรับไปผมไม่ได้ดูรูปเดิมมันก็จะอุณหภูมิสีมันจะดีขึ้นนี่คือวิธีแก้แต่ว่ามันจะเป็นแค่บางรูปเท่านั้นนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยสีกล้องหลักมันออกมาดีมากแต่พอกล้อง ultra wide เนี่ยไม่ใช่ไม่ดีแต่ว่าอุณหภูมิสีเนี่ยมันแทนที่จะเป็นฟ้าแบบนี้นะมันจะเป็นอมแบบนี้มันจะเป็นอมแบบนี้แทนเห็นไหม เห็นไหมฟ้าแบบนี้ไปถ่ายหลวงปู่ทวดอะไรมาเนี่ยเนี่ยอุณหภูมิมันก็จะต่างกันนะครับอันนี้ฝากนิดนึงต้องแก้ไขนะครับเพราะว่าซัมซุงขึ้นชื่อเรื่องมาตรฐานเรื่องสีมากๆอ่ะไปถ่ายร้านกาแฟมาเป็นยังไงบ้างเนี่ยไปถ่ายมาจากเขาใหญ่นะครับเห็นไหมอุณหภูมิฟ้ามันไม่เหมือนเดิมเนี่ยแต่เทียบกับ เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra เนี่ยผมบอกเลยว่ามันสวยมากสีกล้องหลักคือสวยมากครับคุณผู้ชมมันโอ้ boost ฟ้ามาได้ค่อนข้างดีถ้ากล้องหลังเนี่ยผมผมให้เก้าเต็มสิบเลยนะครับให้เก้าเต็มสิบเลยทำมาค่อนข้างดีเนี่ยเดี๋ยวดูรูปนี้เห็นไหมเนี่ยถ่ายในป่าคมชัด ดูพวกของม่วงของม่วงเนี่ย เห็นไหมคมชัดเลยนะครับ เอช ดี อาร์ ดีมากจะย้อนแสงจะอะไรเนี่ยถ่ายป่าเนี่ยซัมซุงเป็นมือถือที่ถ่ายธรรมชาติสวยมันไม่หล่อจนเกินไปแล้วอุณหภูมิสีมันค่อนข้างดีเนี่ยไปถ่ายอาหารมาเดี๋ยวเอาขึ้นเทียบกับ เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra ชัดสวยสีสัน boost ดีมากนี่คือกล้องหลังถ้าจะคาดหวังกับกล้องหลังเนี่ยผมบอกเลยว่าดีมากๆส่วนถ่ายแสงน้อยอ่ะพวกนี้เดี๋ยวจะให้ดูไปถ่ายนางแบบเนี่ยผมต้องการความละมุนขึ้นอีกนิดนึงเนี่ยตัดคงตัดขอบเนี่ยผมว่าใช้ได้เลยนะครับอันเนี่ยพอแต่งปุ๊บสีหวานเลยคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะให้ดูตอนยังไม่แต่งนี่คือถ่ายมาแบบดิบๆเลยมันก็จะเก็บแบบอะไรมาแบบกลางๆแหละแต่พอแต่งมาครับเป็นรูปนี้ อ่าเดี๋ยวมี before after รูปนี้นะครับนี่เห็นไหมมันก็จะหวานขึ้นนี่คือวิธีทำให้ภาพมันสวยขึ้นนะครับเนี่ยตอนถ่ายคนเนี่ยบุคคลไหมตัวนี้เนี่ยพอเราถ่ายปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นรูปแบบนี้ใช่ไหมอันนี้คือพอแต่งมามันจะเป็นอย่างนี้มันจะดูสวยขึ้นมันจะดูแบบสีมันจะดีขึ้นนะครับถ้าใครชอบแนวนี้นะดูอันเดิม นี่พอแต่งสีขึ้นมาสวยงามกดบันทึกก็ได้หรือจะบันทึกเป็นสำเนาก็ได้นะครับคือมันจะแยกต้นฉบับเรายังอยู่ก็มันก็มีสำเนาขึ้นมาภาพเราก็จะสวยขึ้นอีกระดับหนึ่งอย่างอันนี้เห็นไหม before after ดู โหผมว่าอันนี้คือแสงน้อยนะครับยืนถือเลยมันมี โอ เอส อะเนาะมันก็เลยถ่ายออกมาค่อนข้างดีนี่ถ่ายในที่ยากๆนะครับแบบนี้ผมถือว่าความคมชัดเนี่ยเขาเขาค่อนข้างเอาอยู่อะครับแบบมันมันมืดแล้วมันมีแสงพวกนี้นะดูดู โอเคอยู่นะ ผมว่าดีเลยครับ อ่าแล้วเนี่ยเห็นไหม เนี่ยพอเราแต่งแบบ auto มัน crop ให้อัตโนมัติมันมันมันเป็นรูปนี้มันก็จะสวยดีนะครับ เห็นไหมมันก็จะ crop มาให้ หรือจะให้มันไกด์ไปก่อนก็ได้เนี่ยแต่งมาให้ไหมมันก็แต่งมาให้อย่างนี้แสงไฟมันฟุ้งไปเนาะการรับแสงเราเอาลงครับเนี่ยการรับแสงไหมมันมันลดลงเนี่ยถ้าจะเอาละมุนก็ดึงไฮไลท์ลงอะไรเงี้ยนะฮะเนี่ยพอดึงเงาลงเห็นไหมไฟมันก็จะไม่ฟุ้งเหมือนเดิมเห็นไหมนี่นะ ปึ๊บระดับสีเนี่ยปรับมานิดนึงนะครับ สีอ่อน เนี่ยมันจะอมชมพูพวกเนี้ยเนี่ยมันก็จะได้รูปแบบเห็นไหมอันนี้จากฟุ้งๆใครชอบแบบละมุนแบบฟุ้งๆเนี่ยอ่าก็ออกมาดูดี เดี๋ยวมีรูป before after อันนี้เราไปใช้ดูนะครับ แล้วก็ลองแต่งดูว่ามันเออมันมันโอเคแค่ไหน ผมมองว่ามันทำได้ค่อนข้างดี ก็อันนี้ให้ดูในวิธีการแต่งว่ามันเป็นยังไงนะครับ วิดีโอเนี่ยอัดได้ถึง สี่ เค หกสิบ frame rate นะครับ จะได้แค่เลนส์หลักเลนส์เดียว นี่คือสิ่งที่แตกต่างจากรุ่นท็อปของ เอส ยี่สิบเอ็ด Series แต่ถ้า สี่ เค สามสิบ ล่ะ อัดได้ทุกเลนส์และก็สามารถใช้กันสั่นแบบ อี ไอ เอส ได้ แล้วก็เปิด เอช ดี อาร์ ได้ด้วย คืออัดวิดีโอไปด้วยแล้วก็สามารถทำ เอช ดี อาร์ ได้ ตัวเลือกขั้นสูงนี่ สามารถอัดวิดีโอแบบ เอช ดี อาร์ เท็น Plus ได้ด้วยนะครับ ตัวอย่างวิดีโอเดี๋ยวผมเอาขึ้นมาผมไปถ่ายน้ำตกมา สวยมาก ไม่ใช่น้ำตกลำธารในร้านกาแฟ สามสิบ Ultra Wide เอาเป็นว่าวิดีโอเนี่ยสีดีมากสวยมากนะครับ ทั้งกล้องหน้ากล้องหลัง ซึ่งถ้าคุณปรับเป็น โฟร์ เค สามสิบ เนี่ย คุณอัดแล้วสลับหน้าหลังได้เลย สลับข้างหน้าข้างหลังถ่าย vlog โคตรดีนะครับ ซูมได้ ultra wide ได้ดี ถือว่าโอเคเลยทีเดียวสำหรับงานวิดีโอมีกันสั่น แต่กล้องหน้าเนี่ยเวลาคุณใช้วิดีโอกล้องหน้าเนี่ยมันจะไม่สามารถใช้ อี ไอ เอส ได้ตอนที่คุณปรับไป โฟร์ เค สามสิบ แต่ถ้าเป็น Full เอช ดี หกสิบ ล่ะ หกสิบ ใช่ไหมถ้าเป็น Full เอช ดี ทุก frame rate จะใช้เสถียรได้แต่พอเป็น สี่ เค ขึ้นปุ๊บ มันจะไม่มี อี ไอ เอส ให้ใช้ แค่นั้นเอง วิดีโอถือว่าดีมาก กล้องหน้าถือว่าชัด ในเน็ตราคานี้ถ้าไปถ่าย vlog ผมมองว่าตัวเลือกนี้เป็นตัวเลือกที่ค่อนข้างครบครันมาก วิดีโอดี เก็บเสียงดี สลับหน้าหลังได้หมด สี่ เค ทุกเลนส์โอ้ ผมว่าในการรวมๆกันแล้วเนี่ยดี แล้วก็ชิปประมวลผลตัวนี้มันจะได้เปรียบตรงการประมวลผลรูปภาพออกมาสวย ยกเว้นที่อุณหภูมิที่มันไม่ไม่ไม่ค่อย มันไม่ค่อย work ใน ultra wide ประมาณนี้แค่นั้น แล้วกล้องคือโหดมาก แต่ว่าถ้าคุณปรับแต่งอะไรเป็นเนี่ยผมว่ามันจะทำให้เสริมประสิทธิภาพกล้องนี้มาก นี่คือ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด FE สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ